เส้นทางแห่งการเยียวยา จิตวิญญาณของเธอเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพื่ออยู่ในความเจ็บปวดตลอดไป ความเจ็บปวดไม่ได้จำกัดความสามารถของเธอ แต่เป็นเครื่องมือที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น ทุกก้าวที่เธอเดินในเส้นทางนี้ คือการเปิดทางให้ความรักตัวเองเติบโต จงรักตัวเองอย่างสมควรที่เธอควรจะได้รับ จงรักตัวเองอย่างลึกซึ้ง เพราะเธอมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ไม่มีอะไรที่สามารถหยุดเธอได้ ถ้าเธอเริ่มต้นจากการรักตัวเอง ทุกความเจ็บปวดคือประตูสู่การเยียวยา ปลดล็อกหัวใจสร้างรักจากภายในกับอีบุ๊กรักแท้จากตัวเอง โดยครูนิกกี้